โอเคนะครับ วันนี้คิวติดตั้งเข้าประจำที่แล้วนะครับ ตอนนี้งานคืบหน้าไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบตเตอรี่ดี ซี ซี เอ สูงลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับ Amaron นะฮะ พามาดูกระบอกฟิวส์งานเข้าสายเรียบร้อยแบบนี้ฮะ เก็บงานห่อด้วยกระดูกงูนะครับ งานสำหรับกระบอกฟิวส์มีไฟเสร็จไปแล้วนะฮะ ทำสวิตช์ปิดเปิดด้วยนะครับ เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวพามาชมนะครับว่างานในรถ คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่แผงประตูนะฮะ แผงประตูหน้าซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ พาชมงานสวยๆแบบนี้ฮะ แปดแปด สี่สี่ นะครับ Tweeter นี่เปลี่ยนใหม่นะฮะ ตัวนี้อัปเกรดเป็นไทเทเนียมนะครับ ลำโพงหน้าดำธรรมดาเป็นเฟสปลั๊กแปดนิ้วนะครับโครงปั๊มนะฮะ ติดตั้งจอ Android ด้วยนะฮะสำหรับคันนี้ นะพร้อมกับนี่ฮะ Preamp เจ็ด band ตอนนี้ช่างเข้าระบบอยู่นะฮะสำหรับส่วนหน้าเรียบร้อย ดูส่วนหลังกันบ้างนะครับ ส่วนหลังช่างกำลังทำการยึด นะครับ แผงหลังนะครับ เราทำการยึดตู้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราใส่ลำโพงนะครับ ปิดอะคริลิก ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะฮะ งานไฟโอ้โหมานะฮะไฟสเต็ป สวยๆฮะ สเต็ปทั้งแผงหลังแล้วก็แผงประตูซ้ายขวาด้วยนะฮะ อ่าดูฮะงานไฟสเต็ป อันนี้ไม่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผมว่า ไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะฮะ ตอนนี้เหลือแค่เก็บรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆก็จะเข้าสู่งานเช็คเฟสทดสอบเสียงแล้วนะครับ ลูกค้าเข้ามาตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เกือบเกือบเที่ยงแล้วนะฮะ ก็คืบหน้าไปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ นี่ครับ งานสวย เห็นช่างทำงานจริงๆเลยนะฮะ อันนี้เป็นแบบเรียลไทม์ฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ช่างทำงานต่ออีกสักระยะหนึ่งเราจะกลับมาอัปเดตผลงานกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ